ສະບາຍດີ ສະບາຍດີທຸກຄົນ ມາພົບມາພໍ້ກັນອີກເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍ ຖືວ່າມາກັບປ່ຽນຊ່ອງ YouTube ເນາະ ຈາກຖາວອນກໍມາເປັນແສງຄຳແຫຼະເນາະທຸກຄົນ. ຖືວ່າ 1 ເດືອນທີ່ຜ່ານມາບໍ່ໄດ້ມີກິດຈະກຳທີ່ວ່າຈະລົງໃນ Facebook ຫຼືວ່າບໍ່ໄດ້ລົງໃນ YouTube ເນາະ. ຖືວ່າມື້ນີ້ກໍເປັນມື້ວັນທີ15ເນາະ ຂອງເດືອນ 11 ເພາະສະນັ້ນຖືວ່າມື້ນີ້ກໍເປັນມື້ທີ່ວ່າອັນສວຍງາມອີກຄັ້ງໜຶ່ງເນາະ ກໍຖືວ່າຂຶ້ນເຮືອນໃໝ່ໃສ່ເຮືອນງາມເນາະ ຂອງເອື້ອຍນັ້ນເອງເນາະທຸກຄົນ. ຖືວ່າເຮົາຈະມາເກັບພາບບັນຍາກາດການທີ່ວ່າປະເພນີຂຶ້ນບ້ານໃໝ່ ຫຼືວ່າຂຶ້ນເຮືອນບ້ານຂຶ້ນໃໝ່ເນາະ ຖືວ່າຊິເປັນຈັ່ງໃດ ລໍຕິດຕາມກັນໄປເລີຍເນາະທຸກຄົນ. ເອົາລະ
ລົງມືເອງນະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ມາທຸກຄົນ
ເພິ່ນຊິລາບເປັດລາບໄກ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ລາບເປັດເນາະ ໂຊຝີມືໃຫ້
ໂຊຝີມື ທຳສຸດສອງສີມື ສອງມືເພິ່ນວ່າ.
ອັນນີ້ຄືອັນພິເສດ <laughs> ຖົງມື ສັງເກດໄດ້ງ່າຍໆ ບໍ່ຕ້ອງເວົ້າຫຼາຍ. ແລ້ວກໍມີໝາກກອກ ມີໝາກນາວເນາະທຸກຄົນ. ຖືວ່າຄວັນຟ້າໜ້າດຳ ຄັ້ນໃຫ້ແລ້ວໝາກກອກ.
<laughs> ໝາກນາວນີ້ເພິ່ນລົງມືເອງ ໝາກນາວນະ.
ໃຫ້ມັນຫອມເນາະທຸກຄົນ ບໍ່ໃຫ້ໃສ່ແບບມັນສົ້ມຫັ້ນນະ ຖ້າມັນສົ້ມແລ້ວມັນກໍຊິແພ້ທ້ອງ.
ໃຫ້ມັນກິ່ນຫອມແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງເພິ່ນວ່າ.
ນະ
ທາງນີ້ກະ
ເອົາອອກລົດກາບມັນນະ.
ທາງນີ້ກະອັນຜົວເນາະ ທາງນັ້ນກະເມຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ທຳພະແນກຄົວເພິ່ນໄຟ
ເຂົາເອີ້ນວ່າຂົ້ວເຂົ້າ
ເຂົ້າຂົ້ວ. ກ່ອນອື່ນກໍເອົາຂົ້ວເຂົ້າລົງກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນວ່າ.
ເພິ່ນວ່າຢາກໃຫ້ມັນແຊບນະ.
ເອົານ້ຳລົງສາກ່ອນ ມັນຈະເຂົ້າເນື້ອເຂົ້າໜັງ. ຈະແມ່ນວ່າ ໂອ້ຍ
ອັນບັກພິກດອກ ຕຳໆນີ້ເດີ ບັກພິກເດີ.
ເອົານ້ຳລົງກ່ອນ ມັນຈະເຂົ້າເນື້ອເຂົ້າ
ມັນເຂົ້າມືກ້ອງເບິດ ບໍ່ເປັນຫຍັງ.
ນີ້ນ້ຳ
ເອົາລົງ.
ອັນນີ້ຄືນ້ຳຊຸບ ນ້ຳຕົ້ມເນາະ ນ້ຳຕົ້ມກະດູກ ນ້ຳຊຸບທີ່ເພິ່ນປຸງອີ່ຫຍັງຮຽບຮ້ອຍເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ພໍດີແລ້ວ ໜ້າກະລາ
ໜ້າກະລາເລີຍ ກ້ອຍໜ້າກະລາເພິ່ນວ່າ ຄືວ່າໜ້າກະລາ.
ກ້ອຍໜ້າກະລາ ຈື່ຈະ ເຂົາເອີ້ນວ່າກ້ອຍ
ຈື່ຈະບໍ່?
ແວ່ນມາ ບໍ່ໄດ້ແວ່ນ ມາຊອຍໝາກ
เอามากอกใส่แน่น่ะเฮ้ย
หอมหอม
บ่นะมันแหลก เอาค่ะ กินของแม่
เอามา
อืม
ปอบ
คือเย็นใช่ปะ
แบบพูดไปนี่ก็ได้
ใส่เบิร์ดเด้อ
อืมพี่น้องเบิ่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 ง
ประเภทว่าซอยหอม ไม่ได้ยากอะไรเลย
แซ่บแซ่บพี่น้อง
อืม
ทำได้แต่กินก็แบบรู้สึกว่าแซ่บแล้วแซ่บแล้ว สัมผัสได้เด้สัมผัสกินเด้บ่ทันได้ซีมสัมผัสกิน
กูคิดว่ามักพริกบ่พอว่ะ
ว่าบ่ซีมมันก็ได้เฮ้ย <laughs> ซีมมันก่อนซีมมันก่อน เดี๋ยวจะ
ซิมมึงดู
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยตัวนี้ก็เรื่องขั้นตอนซีมเนาะพี่น้อง
การซิม ใช่เลยอันนั้น มึง
ซีมซีมพี่น้องเพิ่นว่า
โน้จางจาง
ฮะ
จาง
จางบ่ เป็นได แซ่บ โอ้ยยกโป้เพิ่นว่า
บอกไปเลย
มันจับ เอาแขน
เสร็จ
เรียบร้อย
เป็นที่เรียบร้อยเพิ่นว่า
เอามา
อันเพิ่นก็ลาบเป็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ต่อไปเพิ่นก็สิมาลาบป่าแล้วพี่น้อง สิมาลาบป่าสู่กิน
เดี๋ยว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 เข้าเอาเก็บเปลือกของน้ำ
สองพ่อเมียร่วมด้วยช่วยกันพี่น้อง
ส้มมันบ่พอ
สองผัวเมีย
เอาแล้วนะ
สามีภรรยาร่วมมือ
มาทุกคน
ร่วมด้วยช่วยกัน
เฮาสิมาคั่นป่ามัน
ทำอาหาร
ถึงขั้นตอนขั้นแล้วพี่น้องเอ้ย ขั้นป่าเพิ่นว่า
เอามาคั่นแม่
มันส้มบ่พอ
ลาบซอยได้เฮ้ยบ่แม่นจับ
หนาวมันก็เลยบ่หันเด้ มันแล่นบ่หัน
มันแล่นบ่หันไว้มันเย็น
หนาว
โอ้ยบ่หันได้มันสิสะบั้นตายพุ่นติ
เอาอีกเลย
มาติดตามกันเบิ่งทุกคนว่า โอ้มันคือเย็น
<laughs>
เป็น
มัน
หนาว
จังได้เป็นจังได้
เย็น
มันเย็นแล้วจะป่าเซ
โอ้ย
ป่าแช่เย็น
ป่ามันแสนน้ำแข็ง
มันบ่คันบ่มันบ่นะ
กินก็เลย
เจ็บหอนเหงาแค้น
เอามันเย็นยัง
อืม
กันยังมาให้โบ
เอา
อ้าวดีใส่กันแล้วบัดนี้ดีใส่กันแล้ว
มา
คือหนักเตะ
โอ้ยระวังได้มันต่ำแขวบิดแขวเจอ
อืม อืมดีลงไป
มันเย็น
มันเย็นมันเย็นไปเอาไปแช่น้ำก่อน
คอลลาเจนลอยเข้าไปเลยนี่นะ ทุกคนถือว่าเอาน้ำซุปนี่ลงเทเลย บึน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 อย่าพลาดเด้อเอาลงอีกลงอีกลงอีก
ใช่ปะ
หัวบูด
สาม
พยันเบิดมืออยู่เนี่ยไปดมมันนะ
สี่จองเนาะทุกคนได้ไหม เป็นตอนสุดท้ายเนาะทุกคน
ลงไปเลย
นี่เขาเอิ้นว่าหอมบ้านข่อย
น้องนุ่นอยู่กับไผวะ
แต่ตอนมาท่านในซอยนะเขาเอิ้นว่าผักบัว
ใช่แล้วเป็นหอม
เออซอยแล้วเป็นหอม หอมนี่มีสองหอม
หอมนั่นแหละแน่
หนึ่งหอมผักสองหอม
น่า
ความหวานเติมใส่น้ำพี่น้องโอ๊ยกูสิหวานน่ะล่ะป่า
ลานลาน
มันต้องมีซี่สั้นเว้ย
บ่มีผัก
แล้ว
หอมบ่พออีก
คานลงไป
ว่า
มายืนทั้งพี่ปลาครับ หอมบ่พอ
เออคอยรอดว่านนี่คือนี่คอยรอดมาอีกแล้ว
คำสองคำมาซิม
พริกนี่ก็บ่พอนี่
ซีมเบิ่งซีมเบิ่ง
จาง
จางคือเก่า เดี๋ยวจางพอดี
จางพอดี
เบ็ดอยู่
บ่ เพิ่มมาพริกข้าวคั่ว
นี่ มาทุกคนมา มาซิมกันเลย นี่ จั่วจั่ว
โจะโจะ
จั่วจั่ว
เอาแบบเผ็ด
คือหลายคู่หลายคนแท้
แล้วมาแต่ไกลมาแต่เมืองมากับบ้านแล้วได้ยินว่าลูกหลานที่เพื่อนใหม่ ใจกระเบื้องดีไว้จากมาค้ำมาคูณในลูกให้หลานนี่แล้ว
เชิญแล้วเห็นได้เชิญนะเชิญเชิญเชิญ
ใส่มือเราก็ได้ นั่นขึ้นมาน่ะแม่นเบิดแหละเบิดเบิดทุกคนน่ะ ใส่ยังก็ใส่
คำคูณคำคูณหน่วยเล่าว่า ยังวะ
มาขึ้น ห้ามลงจูด
ใหญ่ไปแห้งก็อยู่ล่าง เออมันคือมันได้แล้ว
ย่อเขาสกัดเขา
สายทางหางนะ
ปล่อยอยู่นี่
เป็นยัง
นี่ครับได้นี่ครับ
นิปาตุสัพพสิทธิสันติเทวสัพพาสัพเพภาคาลานิปัสสตุมาดิงขีปาปะมาคามาสยันติติทัง นางลาพังสัพพทุกขสัพพพยาสัพพโลกาวิราชตุสัทธาตุติภาวันตุเต
นี่เนาะทุกคนถือว่าผูกแขนออกขวัญ ประเพณีของอันบ้านเฮาก็ถือว่าผูกเงินใส่แขนเนาะ เพราะฉะนั้นถือว่า ขั้นตอนที่ว่าหมอสูตรครบแล้วก็มีแต่ว่า หมู่บ้านก็ มาผูกแขนให้เนาะให้อยู่ดีมีแฮงและทำขวัญเนาะทุกคน ใกล้สิจบพิธีแล้วล่ะ เนาะถือว่าภาพบรรยากาศมื้อนี้ก็สิสิ้นสุดลงเพียงส่ำนี้เนาะสุผู้สุคน ถือว่าถาวรเองก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดีไปแล้วเนาะทุกคนโอกาสหน้าหรือว่าคลิปหน้าเจอกันใหม่อย่าลืมกด Subscribe เนาะกดติดตามกดกระดิ่งให้กำลังใจ ให้ถาวรเนี่ยเนาะทุกคนเนาะสนั่นขอคำว่าสบายดี